อ่าเราเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนี่แหละครับของเดิมก็คือสยามประเทศนะครับอ่าในนี้จะให้ดูว่าคำว่าสยามนั้นมาได้อย่างไรมีที่มาอย่างไงนะครับ สืบ หลักฐานทางโบราณนะครับอ่า ก็ มีหลักฐานนี้นะครับมีหลักฐานในหนังสือเทศก็มีคำว่าสยามนะครับ อ่า นี่หนังสือเทศโบราณนะครับเนี่ยตั้งแต่สมัยพระเทพราชานะครับแต่ว่า เอามาถ่ายทอดลง พิมพ์ลง <coughs> ในสมัยในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับอ่า ก็นานมาแล้วครับเพราะว่า <coughs> ราคาประมาณสัก อ่านี่เห็นบอกว่าสามสิบห้าสตางค์นะครับอ่าไม่ถึงห้าสิบตังค์นะครับ <laughs> เออหนังสือเล่มนี้นะ <coughs> สามสิบห้าสตางค์นะครับหนังสือเล่มนี้นะ อ่าเป็นหนังสือเทศ สมัยกรุงศรีอยุธยาว่าเป็นสมัยพระเทพราชานะครับ อ่า ทำไมผมต้องให้ดูหลักฐานนี้เพราะว่าเก่ามากนะครับเนี่ยดูเอาเองก็แล้วกันว่ามันหนังสือเทศเล่มนี้มันเก่าแค่ไหนนะครับนะต้อง ประคบประงมนะครับเนี่ยขาดแล้วขาดอีกนะครับต้องประคองนะครับเนี่ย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 คำว่าสยามนี่ครับนี่นี่นี่ อ่า พระ สยมภูยานก็คือสยามอันเดียวกันนะครับบางทีก็มี อันนี้บางทีก็บางทีก็ใส่ไม้หันอากาศเป็นสยามนะครับก็ได้ เป็นสยมก็ได้นะครับสยมภูยานนะครับ เนี่ยบทเทศว่า อันว่าพระตถาคตตรัสรู้ด้วยพระสยมภูยาน หรือปัจจุบันเราเรียกว่าสยามภูยานก็ได้ครับสยามภูยานก็ได้ครับเขียนไม่หันหรือว่าสอเสือยอยักษ์สระอะสระอำก็ได้นะครับอันเดียวกันเป็นบาลีนะครับแต่ว่าเขียนอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับอ่า ให้เขาเจตนาให้ว่า พระสยามภูยานนะครับหรือพระสยามอ่าต่อมาแล้วก็ เอาคำว่า สยมสยามสยามนี่แหละครับเอามาเป็น สยามประเทศนะครับเอามาจากคำว่าพระสยมภูยานนะครับในหลักฐาน ในพระไตรปิฎกนะครับ <laughs> คำว่าสยามนี่ก็คงจะมีมาตั้งแต่ <coughs> สมัยสงฆ์รุ่นอโศกนะครับ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ นะครับอ่า มีความมาเสริมให้เป็นไม่ให้มีความเป็นประเทศนั่นแหละครับอ่ามัน สองพัน กว่าปีมาแล้วครับ ก็เลยเอามาเราใช้สยามมาก็ประมาณสัก สองพัน กว่าปีนะครับแต่ว่าหลักฐานมากดมาปรากฏ ในนครวัดบางในตำราที่เราสืบตำราเนี่ยมัน <coughs> มันชัดเจนนะครับอ่าเป็นข้อบังคับที่ดีอันว่าพระตถาคตตรัสรู้ด้วยพระสยมภูยานก็หมายความว่า อันว่าพระพุทธองค์เขาเรียกว่าพระตถาคตนะครับตรัสรู้ด้วยพระสยมภูยานนะครับเนี่ย ก็เนี่ย ก็ว่าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละต่อมาเลยภูยานเราเราเราเอาแค่สยามมาใส่เป็นชื่อประเทศนะครับ แปลว่า อ่าเป็นเองโดยธรรมชาตินะครับอย่างเงี้ยพระสยมภูยานก็คือ พระญาณหรือพระโพธิญาณที่ เป็นเองโดยธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเมื่อพระองค์ปฏิบัติปฏิบัติไปก็เกิดพระสยมภูญาณขึ้นบางทีเราก็ อ่าในใน <coughs> อ่าใน อ่าบทสวดก็มี <laughs> บทสวดอ่า จุลชัยคาถาฮะมีมีครับมีมีคำว่าสยัมโพนะครับ สยัมโพ ก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้มามาใช้เป็นอ่าเป็นโพธิญาณนั่นแหละครับสยัมโพธิญาณคือว่า สยัมโพธิญาณก็คือว่า อ่าญาณที่เกิดขึ้นโดยโดยโดยธรรมนะใต้ที่ประทับ นั่งใต้ต้นโพนั่นแหละครับสมัยพุทธกาลนะครับย้อนคิดไปถึงสมัยพุทธกาลอันนี้หลักฐาน คำว่าสยาม ในพระไตรปิฎกของฝ่ายเถรวาทนะครับ กล่าวถึง ญาณที่เป็นเองของพระพุทธเจ้านะครับแต่ว่า ถ้าจะเขียนเป็นภาษา สันสกฤต ก็จะออกเป็นพระสวยัมนะครับก็อันเดียวกันนะครับแต่ว่าเขียนเป็นเป็นสันสกฤตก็จะออกเป็นพระสวยัมภูลึงอย่างเงี้ยครับอ่าอย่าง อย่างกล่าวถึงพระอิศวรที่เป็นเองโดยธรรมชาตินะครับอ่า ก็จะอย่างเขาเห็น ภูเขาที่คล้ายพระศิวลึงเขาก็จะเรียกเป็นพระสวยัมภูลึงก็ได้นะครับตามหลักฐานที่ครูบาอาจารย์ท่าน ท่านแจ้งมาว่าอันมันเป็นคำเดียวกันเพียงแต่ว่านี่เรา เราใช้กับพระพุทธเจ้านะครับสยามประเทศเราใช้กับ พระผู้เป็นเองนะครับ นะครับทีนี้หลักฐาน ใน พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะครับปี สองสี่เก้าสามนะครับก็คงจะพิมพ์หลายครั้งนะครับอ่า อ่า เนี่ยครับเนี่ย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  เนี่ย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 พจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถานปีสองสี่เก้าสามนะครับอ่า ก็ ระบุคำว่า สยมภูก็คือสยามนี่แหละสยมภูสยมพรนะ สยมภูแปลว่าเป็นเองตามธรรมชาติก็อันเดียวกันกับสยามสยมภูสยมภูยาน <laughs> สยามภูยานก็อันเดียวกันนะครับ แปลว่า เป็นเองโดยธรรมชาติเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับ อ่า หรือจะออกเป็นเสียมก็ได้ครับอ่าเสียมราชอย่างเงี้ยก็ก็เป็นภาษาบาลีนะครับอ่าเสียมราชเสียมรัฐนั่นแหละครับอ่า เมืองเสียมราชนั่นนะครับอ่าก็เป็นบาลีนะครับแต่ก็ออกเสียงเป็นเสียมอ่า ออกเสียงเป็นเสียมบ้างเพราะว่าไทยเรามันมีหลายเผ่าอยู่ร่วมกันต้องออกเสียงต่างกันไปบ้างนั่นแหละครับแต่ว่า ของจริงก็คืออันเดียวกันมีความหมายเดียวกันก็คือเป็นเองตามธรรมชาตินะครับ สยัมภูยานก็ ยานของพุทธองค์ที่เป็นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินั่นแหละ ซึ่งเป็นยานตรัสรู้นะครับเขาก็ใส่เอาไว้แล้วนะครับ นี่คือหลักฐานใน บันทึกโบราณนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยบันทึกหนังสือเล่มนี้อย่างที่ผมให้ดูนั่นแหละครับอ่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนมันขาดบ่อย <laughs> อ่ะ ทีนี้ ต่อมา <coughs> คือเราก็เอามาตั้งเป็นชื่อสยามประเทศเห็นไหมนะครับ นี่สยามประเทศ ก็รู้กันแล้วนะครับผมโชว์บ่อยเหลือเกินแผนที่นี้ <coughs> แผนที่สยามประเทศเราก็เขียนเป็นฝรั่งออกเป็นแซมนะครับอ่า นะครับแต่ สยามประเทศนี่เขาพูดภาษา โลเค้กนะครับตามที่มาโคโปโลแจ้งเอาไว้ <coughs> ประเทศนี้ ไม่เรียกเขาไม่เรียกว่าสยามเขาอาจจะรู้นะครับแต่ว่าเขาจะพูดว่าประเทศนี้เขามี ภาษาเป็นของตนเองซึ่งไม่ใช่ภาษาเขมรหรือภาษากัมพูชาอ่ะเขาใช้ภาษาลาวเป็นภาษาเป็นภาษากลางก็คือลาวโคราชอ่ะต่อมาก็ปรับปรุงเป็นภาษาลาวโคราชเนี่ย จะเห็นได้ว่าคำว่าสยามไม่ใช่ชนเผ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไม่ใช่ชื่อชนเผ่าแม้แต่คำว่าไทย ก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ สองคำนี้ ไม่ต้องไปสืบหาชนเผ่าอ่าสยามไม่มี ชนเผ่าไทยก็มี อ่าก็มีอยู่ร่วมกันในประเทศสยามซึ่งมีทุกเผ่าเช่นเขมรลาวมอญจีนกุย ล้านนาอ่า ไทยเมืองใต้อะไรอ่าหมดนั่นแหละครับอ่าทุกเผ่าที่อยู่ในเขต อ่าของสยามประเทศที่ประกาศเอาไว้แล้วก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละครับ เห็นไหมครับเขามีภาษา เป็นของตนเองตามที่มาโคโปโลพูด อ่าเอาไว้ใน <coughs> ในสมัย เมื่อหนึ่งปีหนึ่งพันแปดร้อย สามสิบห้านะครับ <laughs> มาโคโปโลเขากลับบ้านเขาก็อ้อมมาทางนี้เขาก็ รู้เรื่องตั้งแต่ ตั้งแต่ยังยังไม่ยังไม่ได้ออกมาจาก <coughs> เมืองจีนนี่แหละครับแต่เขาเขาไม่แวะเขาไม่แวะสยามเพราะว่า เขาต้องการกลับบ้านและไปส่งองค์หญิงด้วยถ้าแวะก็จะเสียเวลานั่นแหละครับอ่าแต่เขารู้เขารู้แล้วเพราะว่าเขาเป็นนักการทูตเขาเป็นทูตต่างประเทศของกูไบคานนะครับอ่า นี่คือ สยามประเทศนะครับแล้วก็กัมพูชาก็เป็นเครือญาติลาวก็เป็นเครือญาติก็ต้องมีไปขึ้นกับศูนย์กลางสยามมาแต่เดิมนั่นแหละครับ อ่าต่อมาแล้วก็ถึงได้มามามีนครหลวงร่วมนะครับอ่า ดูแลร่วมกันนะครับก็คงจะเริ่มตั้งแต่อย่างน้อยก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับพระเจ้าชัยวรมันที่สองก็จะเป็นการรวมตัวกันเพื่อต่อต้านชวานะครับ อ่า เพื่อต่อต้านชวาซึ่งชวาก็คือจามนั่นแหละครับเนี่ยชวาก็อยู่บริเวณนี้ก็คือจามเนี่ยเนี่ยชวาเขาก็อยู่ของเขาบริเวณนี้ <coughs> ก็เป็นส่วนย่อยของ ชวานะครับ ทีนี้พอ <coughs> พอพระเจ้าชัยวรมันไม่ไม่เอาชวาหรือจามนะครับที่ที่คอยมาเก็บสวยนะครับก็ไปเออเก็บจิบกล้องแล้วก็เอาเอาไปส่ง ชวาแล้วก็มันมีศูนย์ใหญ่อยู่ชวาก็จะขนไปอินเดียไปอินเดียอีกทีหนึ่งเพราะว่า อ่าเขามีอำนาจตั้งแต่ยุคสมัยอ่าพระเจ้า อ่า ยุคราชวงศ์ปรวะนั่นแหละครับ พระเจ้ามเหนทรวรมันอะไรนั่นแหละครับอ่าเขาก็ มาตั้งด่านเก็บเงินอยู่ตรงตรงจามต่อมา <coughs> ต่อมาเมื่อไม่เอาชวาหรือไม่เอาจามนั่นแหละครับ อ่าจามก็เป็นประเทศ ส่วนตัวก็ไม่ไม่กลับมานี่นะครับก็จามก็กลายเป็นประเทศนะครับ อ่า นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมาพูดว่า <coughs> ชวากับจามเป็นอันเดียวกันก็ใช่ครับแต่ฝรั่งก็เคยเถียงกันว่าเอ้ามาโคโปโลต้องมาเกาะสุมาตราเอ้ามาเกาะสุมาตราได้ยังไง นั่นแหละบางคนก็ว่า ถ้ามาเกาะสุมาตราแล้วก็จะย้อนไปจามหรือไปตั้งหลักที่จามมันเป็นไปไม่ได้เพราะเขามาทางจีนนะครับเขามาทางนี้นะครับ แต่ นักวิชาการก็เถียงกันอย่างนั้นมันก็ถูกทั้งทั้งทั้งสองอย่างนะครับเพียงแต่เข้าใจผิดกันเล็กน้อยก็ก็คือว่า จามกับชวานะเขาอันเดียวกันนะครับเขาเป็นพวกเดียวกันอ่าเขาเป็นส่วนย่อยของชวา อ่า หรืออาจจะเป็นของแหลมมาลายูก็ได้นะของชวานั่นแหละครับอ่าแหลมมาลายูก็ยังเป็นของสยามอยู่นะครับในยุคนั้นนะครับอ่า เนี่ย เมื่อเป็นประเทศสยามซึ่งไม่ใช่ชื่อชนเผ่าก็ไม่ต้องไปตามหาชนเผ่าสยามไม่มีนะครับไม่ต้องเอาชนเผ่าสยามไปเทียบกับชนเผ่า อ่านั่นเผ่านี่เผ่าลาวเผ่าเขมรเผ่ามอญเผ่าอะไรก็ไม่ต้องเอาไปเทียบว่าเป็นชนเผ่าไปเทียบกับเผ่านั้นเพราะสยามไม่ใช่ชนเผ่าตามที่ผมอธิบายตามหลักฐานนะครับแต่เราเอามาทำเป็น ชื่อของประเทศสยามหรือของไทยเรานะ ของไทยเราของพวกเรานั่นเองไทยนั่นก็คือพวกเรา ของเผ่าทั้งหลายของชาติไทยก็คือของ ของ ของเผ่าทั้งหลายในสยามประเทศเห็นไหมทั้งทั้งคำว่าชาติไทย ก็ไม่ใช่ชื่อเผ่าเห็นไหมครับเราเอามาตั้งเป็นชื่อชนชาตินะแล้วเอาสยามมาตั้งเป็นชื่อประเทศเห็นไหม ก็ไม่ต้องไปตามไปถามหาเหมือนผมพูดเรื่องขอมไม่ต้องไปตามหาขอมเพราะว่า ลักขอมก็คือพระไทยโกรมมันเป็นลักษณะของอ่า แผ่นดินที่มีลักษณะเป็นที่ลุ่มนะครับเขาก็เรียกเพี้ยนเป็นขอมนั่นเองนะครับจากคำว่า นครพระไทยโกรมก็เป็นเมืองขอมนั่นแหละครับมันเพี้ยนได้ ก็กัมพูชาเขา เคยเขียนว่า อ่า กระเมนก็เขาก็เพี้ยนเป็นขอไข่ได้เห็นไหมกอไก่มันเพี้ยนเป็นขอไข่ได้เห็นไหมครับโกรมก็มีสิทธิ์เพี้ยนเป็นขอไข่เห็นไหมครับอ่า อ่าเพราะว่าอยู่ร่วมกันแล้วมันออกเสียงผิดนะครับอย่าวะอย่าถือสา <laughs> เพียงแต่สืบความจริงนะมันเห็นนั่นแหละครับอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ภาษาสยามเขาเขียน เป็นคำสยามก็ได้ภาษาสยามก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยภาษาสยาม ภาษาสยามก็คือภาษาไทยภาษาไทยก็คือภาษากลางไงครับภาษา ปัจจุบันที่เราเป็นภาษาไทยกลางนั่นนะครับแต่ว่า เขากำหนดให้เป็นภาษาลาวในอีสานเป็นภาษากลางก็คือต่อมามันเป็นภาษาโคราชนะครับพอเราหลอมกันมา เป็นพันๆปีพอมาตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอาภาษากลางโคราชนั้นมาใช้เขาเรียกภาษาลาวกลางภาษาลาวแท้ก็อยู่ในภาคอีสานนั่นแหละครับแต่ว่า ก็อย่าลืมว่ามันเป็นภาษาเดียวกันนะครับเขาเรามีนครหลวงเราก็หลอมภาษานครหลวงขึ้นตั้งแต่อยู่ ในภาคอีสานนะครับเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นอ้าวสยามเขามีภาษาทำไมเขาไม่มีความเป็นชนเผ่าก็มันอย่างที่ว่านั่นแหละครับภาษาสยามกับภาษาไทยก็อันเดียวกันนะครับเหมือนที่เขาบอกว่าอ่า ภาษาสยามแห่งไทยนั่นแหละครับ <laughs> ในในในหลักฐานของ